หยุดอย่าขยับ ยกมือขึ้น
ใจเย็นทหาร มีกาแฟให้กินไหม อากาศหนาวจนไข่แข็งเลย
พื้นที่นี้เป็นเขตควบคุมทหาร กลับหลังเดินออกไปซะ ไม่งั้นฉันจะทำให้แกตัวอุ่นขึ้นด้วยกระสุนทั้งแม็ก
มันจะเป็นการกระทำที่โง่เง่าโคตรๆไปบอกนายพลอัลเลนว่าฉันมาแล้วก็ถอยไปซะทหาร
นายพลอันเลนเหรอ แกคิดว่าแกเป็นใคร ประธานาธิบดีหรือไง ท่านไม่รับแขกที่เดินเข้ามากับชุดสูทเว่อร์เวอร์ถอยไปไม่งั้นฉันจะจัดการแก
ทำบ้าอะไรพลทหาร
ท่านครับ นักต้มตุ๋นนี่พูดหวานล้อมเพื่อเข้าไปในพื้นที่หวงห้าม
นักต้มตุ๋นเหรอ นี่คือเดเมียนเบลน ceo ของ Atlas Defense Group บริษัทคู่สัญญาทางทหาร เขาควบคุมการค้าอาวุธทั่วโลกคนเดียว ไอ้โง่เอ้ย
ขอโทษครับท่าน ผมมันโง่ครับ ท่านครับ ได้โปรดยกโทษสำหรับความโง่ของผม
พักพลทหาร
หลีกไป
ท่านสุภาพบุรุษ ขีปนาวุธข้ามทวีปที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีในการเข้าถึงเป้าหมายทั่วโลก
ทำให้ศัตรูมีเวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีในการเตรียมตัวและเริ่มโจมตีตอบโต้ มันเป็นจุดอ่อน แต่ไม่มีตัวเลือกที่ดีแล้ว มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เหรอ นั่นไม่ได้อยู่ในหัวผม เราทำได้ดีกว่านี้ ผมทำได้ ผมลดเวลา ยี่สิบเจ็ด นาที เหลือแค่ สาม นาที ว่าแล้วคุณคงข้องใจ งั้นให้ผมแสดงให้ดู ท่านสุภาพบุรุษ ผมขอนำเสนอ ขีปนาวุธไททัน คุณสามารถโจมตีทุกที่ในโลก ภายใน สาม นาที
คุณทำได้อีกแล้ว เราเอาทั้งหมด เท่าไรก็ไม่สน เราจะเอาทั้งหมด
คิดไปแล้วเหรอครับ เยี่ยม
ก่อนที่จะไปท่านประธานาธิบดี อยากจะเลี้ยงมื้อเย็นคุณ
เป็นเกียรติมากครับ แต่ฝากบอกท่านทีว่าผมไม่สะดวก คืนนี้ผมมีแผนอื่นแล้ว
คุณปฏิเสธท่านเนี่ยนะ มีอะไรสำคัญกว่านี้อีก
<laughs> ก็นะ ท่านก็รู้ผมค้าอาวุธหาเลี้ยงชีวิต พ่อผมห่วงว่าผมจะตายแบบสดๆ ดังนั้นคืนนี้ ผมจะไปเดทเพื่อหาว่าที่ภรรยา
เมื่อเราแต่งงานกันแล้วรวมบริษัทครอบครัวโอเซนกรุ๊ปจะราคาเพิ่มเป็นสองเท่า มันมีแต่ได้กับได้ เพราะผมจะรวยขึ้น และจะได้มีเซ็กส์กับคุณเมื่อไหร่ก็ได้ อืม
ใช่ พ่อฉันบังคับให้ฉันหาสามีรวยๆ แต่ฉันจะไม่ให้หนุ่มเมื่อวานซืนมาเกาะครอบครัวฉันหรอก ไปให้พ้นไอ้บ้า
นางบ้าเอ้ย ช่างแม่งแล้ว
แล้วคุณทำงานอะไรล่ะ
ก็นะ ผมเป็น พ่อบังคับให้ฉันแต่งงาน แต่ฉันไม่อยากได้เมียที่ต้องการแค่เงิน ผมทำงานขายนะ่ะแล้วคุณล่ะซาร่า
งานขายเหรอ รายได้ปีละเท่าไหร่
นั่นมันสำคัญเหรอ
ใช่ <chuckles>
โอเค เอ่อ ปีที่ดีๆก็ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปดเหรอ พระเจ้านี่คุณมีเงินไม่พอที่จะเช่าห้องเตียงเดี่ยวเลยด้วยซ้ำ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อจะให้ฉันมาเจอคนที่จนแบบนี้
ทำไมเราไม่ทำความรู้จักกันก่อนคุยเรื่องเงิน
ฉันขอผ่าน เงินเป็นสิ่งเดียวที่สำคัญ เสียเวลาฉันจริงๆ
ฉันปฏิเสธมื้อเย็นกับประธานาธิบดีเพื่อเดท ถ้าพูดถึงเสียเวลาและฉันหมายถึง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด พันล้าน <sighs>
เดทแย่ใช่ไหมคะ พูดมาได้เลย ฉันสาดแชมเปญใส่หน้าเขาไป พ่อคงโกรธตัดหางฉันทิ้ง เว้นแต่ว่า
ผมชอบรอยยิ้มของคุณ เอ่อ แล้วเว้นแต่ว่าอะไร
นี่อาจฟังดูบ้าๆ แต่ว่าฉันจะทำให้คุณคุ้มกับเวลา คุณอยากแต่งงานกับฉันไหม
แต่งงานเหรอ นี่คุณทำให้คำว่าเดทครั้งแรกต้องรีบเปลี่ยนนะ
โอ้ นี่คือเดทเหรอ
ก็นี่คืนวันศุกร์ และที่นี่ก็สวยอีกทั้ง คุณดูดีมาก นี่เป็นเดทที่ดีที่สุดของผม
โอเค ในเมื่อเป็นเดท งั้นก็เข้าสู่ระยะทำความรู้จักฉัน ธุรกิจครอบครัวฉันกำลังแย่ พ่อของฉันมีความคิดแบบโบราณ พ่อคิดว่าทางแก้ปัญหาของเราคือให้ฉันแต่งงานกับหนุ่มรวยๆ
เออผมปลาบปลื้มนะ แต่อะไรที่ทำให้คุณคิดว่าผมเข้าเกณฑ์คนรวย
ไม่สำคัญหรอก คุณหาได้เท่าไหร่ ฉันไม่สน ฉันแค่ต้องแต่งงาน พ่อแม่จะได้เลิกมายุ่งตอนฉันแก้ปัญหา
แต่งแบบมีสัญญา โอ้ ได้เหมือนกันนะ
ฉันรู้คนปกติเขาคงไม่ถาม แต่ฉันจ่ายสามแสนก็ได้ สิ่งที่คุณต้องทำคือเล่นตามบท
นั่นไม่จำเป็นหรอก ผมจะแต่งให้ฟรีๆ ผมคิดว่าว่าที่ภรรยาควรรู้จักชื่อผมหน่อย ผมชื่อเดเมียน
ไอริส โอเซน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีเช่นกันครับ
หวังว่าคุณยังไม่มีแผนวันคริสต์มาส ในฐานะคู่หมั้นฉันอยากให้คุณพบครอบครัวฉัน
ตั้งตารอเลยครับ
คุณเดเมียนสุขสันต์วันคริสต์มาส
สุขสันต์วันคริสต์มาส
นี่คือของขวัญที่คุณจะให้ครอบครัวโอเซนมูลค่าหลายพันล้านเลย ให้ผมขับรถไปส่งของให้พวกเขาดีกว่า
ไม่จำเป็น ผมจะขับรถไปเอง
เอ่อ แต่นี่เป็นรถของบริษัท ผมสับสนนิดหน่อย คุณเป็นแขกแต่พวกเขากลับไม่จัดการหารถให้คุณ พวกเขารู้ไหมว่าคุณเป็นใคร
ผมยังไม่เคยเจอเลย หรือจะให้บอกตัวตนผม นั่นแหละที่ผมต้องการ ผมอยากให้พวกเขารู้จักผม มากกว่าเงินของผม
ก็ได้ครับ ตามที่คุณต้องการเลย
คะ แล้วคุณคือ
แม่คะ นี่สามีหนู เราคุยเรื่องคุณอยู่เลย
สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ ผมชื่อเดเมียน
อืม หวังว่าจะเป็นฝันร้ายแต่นายก็อยู่ที่นี่แล้ว ลูกฉันแต่งกับพนักงานขายจนๆจริงด้วย
แม่คะ ให้เกียรติกันหน่อย หนูชอบเขา
ให้ตายสิ
โอเค
คุณนายโอเซนครับ คุณดูงดงามเหมือนเช่นเคย
โอ้โห มาคัส เซอร์ไพรส์ได้น่ารักมากเลย ไม่รู้เลยว่าเธอถึงแล้ว <laughs> เอ่มนายชื่ออะไรนะ
เดเมียน
พนักงานขายอ้อเดเมียน ใช่เดเมียน นับว่าเป็นเกียรตินะ นี่คือมาคัสวอลตัน ทายาทของวอลตันกรุ๊ป และเป็นชายคนเดียวที่คู่ควรแต่งกับลูกสาวของฉัน
งั้น เธอเลือกแต่งงานกับนี่แหละ ไอริส น่าประหลาดซะจริงๆ
น่าประหลาด <laughs> ใช่
<laughs>
จะพูดว่าไงดี ไอริสภรรยาผมรสนิยมดี
อย่าหยาบคายสิ ไม่รู้เลยว่าพูดกับใครอยู่ <laughs> ผู้ชายคนนี้วอลตันกรุ๊ปมีรายได้เดือนละ สามสิบ ล้าน นายไม่มีทางหาเงินได้มากขนาดนั้นทั้งปี
แล้วคุณจะเซอร์ไพรส์
ขอโทษค่ะเดเมียน นี่ไม่ใช่
อย่าลำบากเลยครับคุณนาย <laughs> ไร้ประโยชน์ที่จะอธิบายกับคนแบบเขานะครับ
โอ้เธอพูดถูกมาคัส อย่าเสียเวลากับพวกสิ่งลบๆดีกว่า มันเป็นคริสต์มาส <laughs> ชนจ้ะ
คริสต์มาส
ขอโทษด้วยนะ เขาเป็นคนงี่เง่าที่พ่อแม่ฉันอยากให้แต่งด้วย พวกเขาสนใจแต่เรื่องรวยและเกลียดคนจน นั่นแหละแม่ถึงได้หยาบคายกับคุณ
พวกเขาไม่รู้ว่ารวยจริงๆเป็นยังไง
คุณเคืองใจหรือเปล่า ได้โปรดละคุณจะไม่ถอนตัวใช่ไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่ ผมทุ่มสุดตัว เมื่อผมสัญญาแล้ว ผมก็จะรักษามัน ผมจะไม่เล่นงานคุณ แบบว่า เว้นแต่คุณยอมให้ผมทำ
ถ้าเราผ่านวันนี้กับครอบครัวฉันไปได้ ฉันจะยินยอม ทุกอย่างเลย และจะเพิ่มให้สามหมื่นสำหรับที่ทนกับครอบครัวฉัน
ก็นะ ผมจะตั้งตารอนะ แต่ว่าไอริสผมไม่ต้องการเงินคุณ เออผมโอเค
ไอริส รู้ไหมว่ามาคัสกำลังเจรจาทำข้อตกลงกับฮาวิแลมเบิร์ตอยู่
ไม่ค่ะแม่ หนูไม่ทราบ หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณแลมเบิร์ตคือใคร
ฮาวิแลมเบิร์ตเขาคือรองผู้บัญชาการคนที่สองของผู้รับเหมาด้านทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก แอตลาส และด้วยการหนุนจากคุณแลมเบิร์ต เราจะขยายวอลตันกรุ๊ปไประดับโลก และเพิ่มผลกำไรเป็นสี่เท่า
โอ้ เห็นไหมไอริส มาคัสน่าประทับใจมาก เขาขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> เขาเป็นผู้ชายที่ลูกควรแต่งงานด้วย ไม่ใช่ พนักงานขายคนนี้ นายคงไม่มีวันที่จะได้นัดพบกับคนที่มีอิทธิพลอย่างฮาวิแลมเบิร์ต
ไม่อยากรู้ว่าฮาวิเป็นคนสำคัญสำหรับคนนอกกองทัพ
ฮาวิเหรอ บ้านหลังนี้เราให้เกียรติกัน และนายไม่ได้สนิทกับเขาจนเรียกชื่อเขาได้
โอ้ แต่ผมสนิท เขาเป็นเพื่อนเก่าผม
เพื่อนเก่าอะเป็นไปไม่ได้
เขาเป็นแค่พนักงานขาย เขาแค่กุเรื่องขึ้นมา จะได้ดูไม่แย่ต่อหน้าไอริส
ตรงกันข้ามเลย
<laughs> ฉันรู้สึกสงสารเธอจริงๆ ไม่เพียงแต่สามีเธอไม่ประสบความสำเร็จแล้ว เขายังชอบโกหกอีกด้วย น่าละอายจริง ไม่ต้องห่วงคนสวย ถ้าเขามีปัญหาเรื่องเงิน ฉันช่วยได้นะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณ
โอ้ นี่มันช่วงคริสต์มาส ฉันช่วยนายหางานที่ลูกผู้ชายทำได้นะ นายไปขัดส้วมที่บริษัทฉันได้ ถ้านายโชคดีอาจจะได้เห็นแวบหนึ่งของเพื่อนเก่านายตอนกำลังออกจากห้องน้ำ
มาคัส หยุดนะ ฉันไม่สนใจว่าเขาจะจน เขาเป็นสุภาพบุรุษมากกว่านาย ฉันจะไม่ยอมให้นายดูถูกเขา
ขอบคุณที่รัก แต่ไม่ต้องห่วง พวกเขาเข้าใจผมพลาด อันที่จริงผม
โอ๊ะอืมอืมอืมเฮ้ยช่างบังเอิญจริงๆอ่ะเออคุณพ่อฉันคุยธุรกิจกับคุณลัมเบิร์ตอยู่ เหมาะที่จะพิสูจน์ว่านายโกหก พ่อครับ อะไรนะ คุณแลมเบิร์ตอยากให้ผมไปเจองั้นเหรอครับ โอ้ผมจะไปเดี๋ยวนี้ คุณแลมเบิร์ตยังไปไม่ถึงแต่ว่าเขาอยากให้ฉันประชุมด้วย ฉันจะไปยืนยันกับฮาวิเพื่อนเก่าของนาย ว่าเขาไม่เคยเจอนายมาก่อนไอ้คนจอมโกหก
รอไม่ไหวแล้ว ถ้านายพร้อมที่จะขอโทษ รู้นะว่าจะหาฉันได้ที่ไหน
นายสิที่ต้องขอโทษ เอาละครับ คุณนายโอเซน
หืม
ไอริส ผมต้องไปแล้วเพราะผมมี
อืมโอ้
ธุรกิจต้องไปคุย ไม่ต้องห่วงผมจะกลับมาพร้อมกับของขวัญคริสต์มาส
ไอริสทำตัวหยาบคายกับมาคัสได้ยังไง และเดเมียนด้วย นายมันโกหก
แม่คะหยุดนะ เราจะไปงานบ้านปู่สายนะ ไปกันเถอะ
อืม
สุขสันต์วันคริสต์มาสอแมนดา
สุขสันต์วันคริสต์มาสไอริส ฉันดีใจจริงๆที่เธอไม่ได้พาไอ้ขี้แพ้หน้าสม
สุขสันต์วันคริสต์มาส
สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคน คนแปลกหน้านี่ใครอ่ะ
คุณคือทอมสินะ ดีครับผมเดเมียน สามีของไอริส
งั้นนายก็คือพนักงานขายจนๆที่แต่งกับไอริสโดยไม่มาเจอครอบครัวก่อนสินะ
โอ้โหเขาไม่ได้แคร์เรื่องไอริส เขาแค่แต่งเพื่อเงินเรา
ฟังนะพ่อหนุ่ม เราทุกคนมีส่วนร่วมในธุรกิจ นายจะเดินเข้ามากับไอริส และขโมยจากเราไม่ได้
แม่บอกแล้วเอาไอ้ภาระนี่เข้าบ้าน มันคือความผิดพลาด
พอได้แล้ว นี่คริสต์มาสนะ ถ้าทำตัวสุภาพไม่เป็น สามีหนูกับหนูจะไปจากที่นี่
ไอริสอย่าเครียดนักสิเราก็แค่ล้อเล่น คืนนี้ถ้าเป็นแขกเธอจะไปไม่ได้ มาเถอะมานี่เร็ว
ขอโทษนะเดเมียน ธุรกิจครอบครัวกำลังมีปัญหา และพวกเขาหวังพึ่งมาคัสให้ช่วยโดยให้ฉันไปแต่ง ไม่มีเรื่องส่วนตัวหรอก พวกเขาแค่เห็นคุณยืนขวางทางเงินนะ
มันน่าขำดีที่พวกเขาต่อต้านผมโดยที่ไม่รู้เรื่องของผมเลย
ฉันรู้ทุกอย่างที่ฉันต้องรู้เกี่ยวกับคุณ คุณต่างจากพวกคนที่เขาอยากให้ฉันคบ คุณเป็นคนดี คุณทำได้ดีมาก นี่เป็นไม่กี่หมื่นที่คุ้มค่าที่ฉันเคยจ่าย
ก็นะ ผมแค่รักษาสัญญา แล้วก็ไอริสผมไม่ต้องการเงินคุณ ผมมีช่วงเวลาที่ดีกับคุณ
คุณเป็นคนพิเศษ และฉันรู้สึกผิด ที่เราต้องรีบแต่งงานโดยที่เราไม่มีเวลาสร้างสัมพันธ์ แต่บางทีคืนนี้เราอาจจะทำได้
อาไอริสคะ เออใครเหรอคะ
หวัดดีเลสลี่ นี่สามีอาเดเมียน เดเมียน นี่หลานฉันเลสลี่
สุขสันต์วันคริสต์มาสอาเดเมียน
สุขสันต์วันคริสต์มาสเด็กน้อย ผมไม่รู้คุณมีหลานไม่งั้นคงเอาของขวัญมา
ปัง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 
โอ้ <laughs>
อาเดเมียน ปืนเงินของหนูโล่งมาก อาให้เงินหนูไปใส่ปืนให้เต็มได้ไหมคะ
โอ้ได้สิ
โอ้ เจ้าหนู <laughs> หนูขอผิดคนแล้ว เขาแค่ไอ้ขี้แพ้จนๆน่ะ เขาไม่มีเงินให้หรอก ใช่ไหมเดเมียน
เลสลี่ เดเมียนไม่มีเงินหรอก
พ่อคะ ขี้แพ้จนๆคืออะไร
โอ้ก็แค่คนที่โง่เง่าเกียจคร้านแล้วก็ไม่มีเงินพอจะกินอะไรอะฟังดูเศร้าใช่ไหมล่ะ
โอ้ไม่นะหนูขอโทษจริงๆค่ะหนูไม่น่าขอเลย
ทอม <laughs> เลสลี่ พ่อหนูล้อเล่นนะ แต่แทนที่จะเป็นสิ่งที่ต้องใช้เงิน อาเขาพาหนูไปที่ไหนๆได้นะ
เลสลี่อาก็อยากเติมปืนเงินให้นะแต่ตอนนี้อาไม่มีเงินสด แต่ถ้าหนูเอานี่ไปแบงก์เขาจะเติมเงินให้หนู
โอ้เดเมียน แบงค์คงไม่สนใจถอนเช็คที่มีค่าน้อยกว่ากระดาษที่พิมพ์ออกมาหรอกนะ หนึ่งจุดห้าล้านเหรอ หนึ่งจุดห้าล้านบาท นายเอาเงินเนี่ยมาจากไหนอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก เว้นแต่ว่า
เดเมียน ฉันไม่รู้นายมาจากไหน แต่ในโลกความจริง เช็คปลอมเป็นอาชญากรรม
เฮ้ยว่าแล้วเชียวเขาไม่มีเงินมากเท่านี้หรอก เขาแค่อยากจะอวดอะ เช็คของเขาไร้ค่า
ไม่ใช่นะเลสลี่เอาไปขึ้นเงินนะ
เสื้อผ้าของไอ้ทึมนี่ไม่มีแบรนด์ด้วยซ้ำถ้าอยากแกล้งเป็นคนรวยพยายามหาเสื้อผ้าดีๆใส่หน่อยแทนที่จะใส่ของปลอมถูกๆ
ถูกๆเหรอนี่สั่งตัดพิเศษโดย
เดเมียน นายทำให้ครอบครัวนี้ต้องอับอาย กล้าโกหกเด็กเพื่อปกป้องอีโก้ตัวเอง อัปยศจริงๆ
รู้ไหมผมสงสัยว่าทำไมธุรกิจครอบครัวคุณถึงย่ำแย่ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วล่ะ พวกคุณรีบด่วนสรุป และมองไม่เห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้า คิดว่าผมเป็นไอ้ขี้แพ้จนๆเหรอ พิสูจน์สิเอาเช็คไปขึ้นเงินเอาไปแบงค์เลย และเมื่อคุณพร้อมจะขอโทษผมกับภรรยาจะรออยู่
แล้วถ้าเช็คมันเด้งล่ะ
ไม่มีทาง
นี่เป็นคริสต์มาสครอบครัวฉันไม่อยากเสียเวลากับไอ้ขี้แพ้
เห็นด้วย ทอมมาช่วยฉันทำมื้อเย็น
ฉันต้องดื่มอะไรหน่อย
ใครเอาของขวัญคริสต์มาสนี้มา
มาจากเดเมียนค่ะ
ของขวัญเล็กน้อยที่ผมให้ครอบครัวนะครับเราเปิดตอนมื้อเย็นก็ได้
ฉันไม่อยากให้พ่อโกรธ ฉันควรเช็คดูเพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่ราคาถูกหรือไม่เหมาะสม
ไม่นะ
เฮ้ยไอ้คนแกร่ง นายอายของขวัญคริสต์มาสของนายอะ
โวกเวกอะไรกันนะฮะ
คุณปู่คะ นี่คือสามีหนู เดเมียน คนที่หนูเล่าให้ฟัง
สุขสันต์คริสต์มาสครับคุณปู่
ดีเลยดีเลยไม่สูงเกินไปแต่รูปหล่อพวกเธอเป็นคู่ที่น่ารักดี
เฮ้ยพ่อครับพ่อทำอะไรอ่ะพ่อต้องพักผ่อนไหม
ฉันรอไม่ไหวที่จะได้เจอหลานสาวสุดที่รัก มีปัญหาอะไรไหม
คุณปู่คะทุกคนมื้อเย็นพร้อมแล้ว
มีอะไรให้ช่วยไหมหนูน้อย
หนูมาขึ้นเงินที่อาให้เช็คมาค่ะ พ่อบอกว่าเป็นของปลอมแต่อาเดเมียนบอกว่าเป็นของจริงและเขาเป็นคนดีคุณช่วยขึ้นเงินได้ไหม
หนึ่งจุดห้า ล้านบาท พี่ว่าอาของหนูคงแกล้งหนูแล้วล่ะ อ๋อโทษทีนะ เออพี่ไม่รู้นี่เป็นของจริงจ้ะพี่จะขึ้นเงินให้เดี๋ยวนี้เลย อืม <laughs>
ไอริส ผมจะหาเก้าอี้ได้จากไหน
โอ้นายอยากจะร่วมโต๊ะกับเราทั้งที่ไม่มีใครต้องการนายเหรอ
เขาเป็นสามีไอริสทำไมเธอถึงไม่คุณปู่ครับเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอริสแต่งงานมันเป็นเรื่องไม่คาดคิดเฮ้ยปู่ไม่กังวลว่าเขาจะมาเอาเงินของเราเหรอ
เดเมียนไม่ใช่คนแบบนั้น
ไอริสเราแค่ระวังหลังให้เธอโอเคนะ จริงๆนะผู้ชายแบบเนี้ย แต่งกับ ceo โอเซนกรุ๊ปเนี่ยนะถ้าเขาไม่ได้อยากได้เงินแล้วเขามาอยู่นี่ทำไม
พอได้แล้ว นี่มื้อเย็นวันคริสต์มาสนะทุกคนต้องให้เกียรติกัน
เดเมียนฉันมีของขวัญให้นาย
คงมีคนเข้าใจผิดคิดว่าผมเป็นสุนัข
<laughs> เยี่ยมมากน้องพี่ <laughs> โธ่ไอริสสามีเธออ้อนวอนขอสมบัติเราเหมือนหมาน่าสมเพช เราจะทำเหมือนเขาเป็นหมา
อแมนดาเธอล้อเล่นใช่ไหม
อันที่จริงผมไม่หิวพอดี
โอ้ไม่กินอาหารที่เราให้สินะนายมันหน้าเงินไม่รู้จักบุญคุณ
ฉันสับสนแล้วนะ
โอเคค่ะปู่หนูอธิบายให้ฟังว่าทุกคนคิดอะไร เดเมียนไม่คู่ควรกับไอริส ไม่แม้แต่นิด
เขาหลอกลูกสาวผมด้วยเช็คปลอมๆเขาคือแบบอย่างที่แย่เป็นคนโกหก
สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ เช็คเป็นของจริงค่ะพ่อ